สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางปานีขานพิมาย อยู่บ้านเลขที่ 10 ถนนสำราญราษฎร์ ชุมชนดอนแต้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางบงกช ขุนด่านพินิจวงศ์อยู่บ้านเลขที่ 41 ชุมชนโนนสูงค่ะ
ตอนนี้อายุกันเท่าไหร่คะ
67 ค่ะ
อายุ 65 ค่ะ
น้ำหนักเดิม 68 69 ค่ะ ปัจจุบันน้ำหนัก 64 ค่ะ
น้ำหนักเดิม 72 ค่ะ ปัจจุบันน้ำหนัก 68 ค่ะ
มีโรคประจำตัวอะไรบ้างคะ
เป็นเบาหวานความดันค่ะ ยาประจำตัวก็มีเบาหวานแล้วก็ความดันอย่างละเม็ดค่ะ
ดิฉันมีโรคประจำตัวเบาหวานไขมันค่ะ ยาไขมันและก็ยาเบาหวาน ยาละลายลิ่มเลือดค่ะ
รู้จักการนับคาร์บจากช่องทางไหนคะ
คุณหมอสอนค่ะ พอดีไปตรวจเลือดประจำปีแล้วเลือดมัน <laughs> ไข่เบาหวานมันขึ้นสูงค่ะก็เลยคุณหมอสอนว่าให้กินอาหารยังไงและในการนับคาร์บ
รู้จักตอนเข้าโรงเรียนเบาหวานค่ะ คุณหมอสอนให้นับขาบ
ตอนนี้ค่ะประจำตัวอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้างคะ
คาร์บเหรอคะ 6.5 ค่ะ
ของพี่ 6.7
1 วันนะคะรับประทานยังไงคะ
ตอนเช้าจะกินมากหน่อยกินประมาณ 2-3 คาบแล้วกลางวันก็จะดูไม่ให้เกิน จะเหลือไปกินตอนเย็นดา <laughs> ถ้าไม่อิ่มตอนเย็นก็จะกินไข่ต้มค่ะ
คือเราจะไม่จำกัดมื้อว่ากินกี่ขาบแต่เราจะจำกัดว่าจะไม่เกินที่ขาบที่เราได้ค่ะจะไม่เกินภายในวันนั้น
คุณแม่รู้จักวิธีการ IF ไหมคะ
ปกติก็ทำอยู่ค่ะ ถ้ากินอาหารตอนเย็นเราจะกินว่า5 โมง 5 โมงถึง5 โมงครึ่งก็จะกิน ถ้าเราไม่มีธุระอะไรตอนเช้าน่ะ ถ้าไม่รีบไปไหนไปไหนไม่มีธุระประชุมหรืออะไรเนี่ย เราจะกิน 3-4 โมงเช้าค่ะ แล้วก็ให้มันได้ 13-14 ชั่วโมงแบบนี้ค่ะ บางวันก็ได้ 15-16 ก็มีนะคะมันเป็นบางวันถ้าเรานั่น
ทำไมถึงตัดสินใจที่จะเริ่มมานับคาร์บอะไรคือสิ่งที่เราแบบทำเหอะอะไรเงี้ย
รักตัวเองค่ะ <laughs> รักตัวเองก็ถ้ากินยาแล้วมันก็จะเป็นภาระเนาะเดี๋ยวก็โอ้ยอันนั้นอันนี้ต้องไปหาหมอเรามีธุระอะไรนี่พอดีว่าตัวอ้วนน้ำหนักเยอะก็ปวดขา
อยากลดน้ำหนักอยากลดพุงอยากลดเอวอยากหยุดยาค่ะ
อะไรคือผลลัพธ์ที่แบบเห็นได้ชัดสำหรับตัวเราเอง
เราดีขึ้นค่ะหุ่นดี <laughs> หุ่นดีค่ะ เพราะว่าเอวพุงเรายุบเยอะเลยอะนะ
ใช่
เพื่อนๆเขาบอกไอ้แกไปทำอะไรมาวะเอ้าก็ฉันนับขาบไงที่ว่าที่ก่อนจะรู้ก็คือเราเข้าโรงเรียนเบาหวานโรงเรียนเบาหวานด้วยแล้วพอเลาะที่หลังมานี่ผู้ว่านำนับขาบค่ะแล้วเราก็มาทำได้แล้วก็เราก็สอนลูกทำเขาบอกทำยังไงพุงแกหายไปไหนบอกเอ้าแกก็มานับขาบกับฉันสิก็ทำเหมือนฉันสิจะได้หุ่นดีถึงมันก็ดูไม่นั่นหรอกแต่เวลาคนเตี้ยเนาะมันก็ดูอ้วนอยู่ดีแต่มันดีกว่าเก่าเยอะนะคะหยุดยาทั้งสองอย่างเลยนะคะ
หมอสั่ง
ทั้ง ก่อนเข้าโรงเรียนก็เจาะเลือด เจาะเลือดแล้วก็วัดทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหมเข้าโรงเรียนเบาหวาน3เดือน3เดือนเขาก็เจาะอีกครั้งคือ A1C ก็ลดอะไรก็ลดทุกอย่างเลยได้หยุดยา2อย่างเลยค่ะหมอเพิร์นสั่งให้หยุดค่ะ
เห็นชัดคือน้ำหนักลด มีเอว รู้สึกมีเอวพุงยุบ ได้หยุดยาด้วย
ไม่รับประทานยาเลย
ค่ะอันนี้หยุดเลยค่ะ
ค่ะหยุดเลย ออฟเลย ออฟยาเลย
คิดว่าการคุมคาร์บยากไหมคะสำหรับตัวเราอะ
ตัวเราคิดว่าไม่ยากนะคะแต่ที่แรกอ่ะมันก็ทรมานอยู่นะอาทิตย์แรกมันก็หิวใช่ไหมคนเราเคยกินพออาทิตย์สองมาก็ดีขึ้นถ้าเราหิวแล้วก็กินนมแล้วต้มไข่กิน แล้วต่อมาแล้วรวมกันมันทำมันเป็นหลายปีแล้วค่ะมันเคยแล้วเดี๋ยวนี้กินอ่ะไม่เกิน6 คาบด้วยซ้ำเพราะว่าเรากินนั่นเราก็อิ่ม
ไม่ยากเลย เราถ้าเราตั้งใจแล้วไม่ยากเลย
ไม่ยาก
ไม่ยากเลย
ขอให้ตั้งใจ
ถ้าอยากสุขภาพดีก็
ใช่
เชิญชวนนับคาร์บกันค่ะ
มันไม่ยากมันนับคาร์บอย่ามาสร้างร่างกายสุขภาพดีกับเรานะคะ